มื้อนี้ก็เฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ก็จะถอดยางรถบรรทุกเพื่อที่จะปะยางนะจ๊ะ นี่ช่างของเฮากำลังถอดล้อนะคะ ใส่บล็อกลมโตสีเขียวๆ ของเฮา ตัวนี้ใส่บ่ได้พี่น้อง ไกปืนมันฮ้าง ต้องรออะไหล่เนาะจ้ะ หลังจากถอดล้อแล้วแล้ว เพิ่นก็สิมาถอดยางออกจากกระทะเนาะพี่น้อง นี่ใช้เหล็กงัดยางเสียบลงไปแล้วยกขึ้น มันค่อยบ่ปวดหลังพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้แล้วปลอดภัยกับหลังเฮา หลังจากนี้เฮาก็สับยางให้ลงขอบ หลังจากนี้เฮาก็สิทำการถอดยางเนาะพี่น้องเนาะ มันมีเหล็กงัดยางโดยเฉพาะเนาะพี่น้อง มันก็จะงัดง่ายกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนใช้เหล็กงัดยางธรรมดา นี่เห็นบ่นี่ เสียบลงไปนะคะ งัดข้างหลังเด้อพี่น้อง บ่งัดข้างหน้าเด้อ งัดข้างหน้าออกบ่ได้เด้ โยกโยกโยกได้บ่ บ่ได้พี่น้อง แข็งแข็ง เอาขึ้นไปเหยียบพ่อใหญ่ งัดขึ้นมาบัดนี้ ทรงง่ายขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง เฮ็ดสองคน เพิ่นก็งัด ทั้งงัดทั้งงัดคือเก่าล่ะพี่น้อง ค่อยงัดออกไป ทั้งเฮ็ดทั้งหนาวทั้งเจ็บมือเนาะพี่น้องเนาะ หน้านี่หน้าหนาว หนาวก็หนาวคัก ลมก็ลม มือจับหยังนิดๆ หน่อยๆ ก็เจ็บ เจ็บจักว่าเป็นหยัง งัดพี่น้อง กดเด้อพี่น้อง กด กดอย่าให้มันหลุดออกจากยาง ถ้าให้หลุดออกจากยางแล้วเฮาสิงานใหญ่ เฮาสิเฮ็ดยาก ค่อยงัดไปเรื่อยๆ พี่น้อง งัดไปอ้อมๆ งัดเฉียงออกเรื่อยๆ ยางก็แข็งแข็งเด้ ปรากฏว่างัดยากๆ ผู้ใดมาเฮ็ดถุงปุ๋ยเหี่ยอยู่หน้าบ้านข่อยบุนี่ พ่อใหญ่ลาวไปเก็บมาเนาะ นี่เรียบร้อยนะจ๊ะ หลังจากนี้เฮาก็สิเอายางมาปะเนาะพี่น้อง ขั้นตอนการปะยางก็บ่มีหยังหลาย เอาสิ่งที่เหยียบออก แล้วก็เจียยางให้มันเนียน แล้วก็ทากาว ทากาวรอกาวแห้ง แล้วก็ติดสติม แต่ว่าบัดสิปะยางนี่ก็ต้องเลือกเบิ่งสติมดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแผลของยางว่ามันอยู่ในลักษณะใด ควรที่สิใช้สติมแผ่นกลม แผ่นสี่เหลี่ยม หรือว่าแผ่นใหญ่ ใหญ่ที่สุดจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ คำนวณเอา วิเคราะห์พินิจพิจารณาเอาเด้อจ้า ผู้ใดเป็นช่าง หลังจากติดสติมแล้ว แล้วก็ใช้บอดขัดหรืออุปกรณ์ขัดอิหยังก็ได้พี่น้อง ขัดไปเรื่อยๆ ให้มันแน่นพู้นละ นี่เห็นบ่นี่ งมๆ ซาวๆ แน่นเรียบร้อย เฮาก็มาประกอบยางเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ละจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เมมโมรีเต็มจ้า ต้องไปเฮ็ดอย่างอื่นละ ขอเคลียร์โทรศัพท์แป๊บหนึ่งเนาะ